เจเด้อค่ะ เห็ดเจเด้อค่ะ เห็ดเจเด้อค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ จะกินแบบไหนเมนูไหนก็ได้เด้อค่ะ ตามใจเลยจ้า แก้วกับเมียบเต็ง เอาแก้วน้อย แก้วน้อย น้ำพริก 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 น้ำพริกเจเด้อค่ะเด้อ รักรักรัก บักเขือน้อย เขือน้อย เขือน้อย เขือน้อยจ้า เขือน้อย ความสุขเล็กๆ ความสุขน้อยๆ ความสุขน้อยๆ ที่ได้ สิซุปหรือจะลวกกินจ้ำแจ่ว หรือจะกินเมนูอะไร หรือจะซุปแป้งทอด หรือจะเอาอะไรคะ ซุปแป้งทอดก็อร่อยนะ ซุปแป้งทอดใส่ไข่แล้วก็ทอด ถ้าทอดก็อร่อยนะคะ โอ้ย หอมเลย หอม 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 ความสุขเล็กๆ ความสุขน้อยๆ ความสุขเล็กน้อย ได้กะละมังบักใหญ่ ต้มไว้เด้อนี่ ถุงละ 80 บาทนะพี่น้อง หลายบ่ ถุงละ 80 บาทอันนี้นะ มาต้ม มาต้มแล้วก็มาหยังก็เอามาซุปเห็ดนี่นะพี่น้อง ต้มไว้ก่อน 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 พ่อค้าเขาดีใจแล้ว เขาเห็นข้อยไป เขาก็ซื้อหยังก็ซื้อมักย่องจ้ะ เนี่ย เห็ดอันนี้ข้อยมักมันแซ่บ ต้มก่อนพี่น้อง อันต้มไว้ก่อน ลวกไว้ก่อน โอ้ย อย่าตนเนี่ยเนาะ มือเดียว เออ เฮ็ดจั่งใดได้มันมือเดียว เออ ป๊าดโธ่ แต่อันเดียวก็เต็มหม้อแล้วเนี่ย อันเดียวก็เต็มหม้อแล้ว ก็สิต้มจักเทื่อบัดนี้ ต้มแล้วก็ไอ้ตักๆ ใส่อันหม้อไว้ มันเย็นก็ลาบพี่น้องจ้า ถุงหนึ่งเนี่ย ตี้ มาบะไม้นะกะกูนี่ เย้าจูมา มาเบ้จุกเจียวว่าไปจูเฮียมมาดิ ไอจูซาดิไปจูบ่ ปลอดสารปลูกเองกินเองนักเลงพอ ความสุขเล็กๆ ความสุขน้อยๆ สิตำแจ่วพี่น้อง ตำแจ่วเห็ด ตำแจ่วเห็ด สิอันหยังก็อันซุปเห็ดหรือว่าลาบเห็ดพี่น้องดี จะว่า เอ้า จะว่าค่อยจะซุปหรือค่อยจะลาบดี ค่อยจะเก็บพริกไปตำแจ่วก่อน เก็บแต่พริกนี่ เก็บ เลือกเอาพริกไปตำแจ่วก่อนพี่น้อง ตำแจ่ว ตำแจ่ว แต่ตำตอนนี้มันสิเผ็ดบ่ แต่ว่าก็มีหลายอยู่เด้ บักพริกอยู่ข้างในตู้เย็นก็ได้ เรามาเลือกเลือกแล้วต้มพร้อมกัน ต้มเห็ด ต้มนี่ ตำแจ่วไว้มื้อเช้าจะได้มีแนวกิน กินหยังก็บ่กินซ้ำแจ่ว กินแซ่บลวกแจ่วนี่ ตำแจ่วลวกผักนี่ โอ้ย สุดยอด อาหารเจข้อยก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง ต้มไข่ใส่ บ่ได้ซื้อไข่ซ้ำ ซื้ออาหารแมวกับซื้อเห็ดเบิดละ ซื้ออันนั้นนั่นนี่ รายได้กับรายจ่ายมันบ่สมบูรณ์กันเลยพี่น้องจ้า ความสุขเล็กๆ ความสุขน้อยๆ อันใดสิเผ็ดบ่เนี่ย เอ้า